สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้แพรจะมาทำขนมข้าวโพดนะคะพอดีแพรได้ข้าวโพดมานะคะ ปกติตรงนี้มันจะมีสามลูกแล้วแพรได้มาสองแพ็คนะคะได้หกฝักแต่เมื่อวานนี้แพรทำข้าว เอ่อข้าวโพดต้มไปมันก็เลยเหลือแค่สองฝักนะคะแล้วแพรก็จะมาทำขนมข้าวข้าวโพดนะคะ หลายๆคนเคยหลายๆคนคงเคยกินกันแล้วนะคะแต่ว่าแพรยังไม่เคยกิน แพรก็เลยจะมาลองทำดูนะคะได้ไปศึกษาดูแล้วว่ามันต้องทำยังไงมั่งเดี๋ยววันนี้จะเป็นครั้งแรกที่ทำขนมข้าวโพดและกินเป็นครั้งแรกด้วยค่ะตามมาดูเลยนะคะว่าแพรจะทำยังไง อุปกรณ์ของเราก็จะมี มีข้าวโพดนะคะแพรใช้สองฝักจะทำนิดเดียวนะคะ แล้วก็แพรจะไม่ใช้ข้าวเหนียวที่เราแช่น้ำนะคะแต่แพรจะใช้แป้งข้าวเหนียวแทนใช้ได้เหมือนกันค่ะ แล้วแพรก็จะมี brown sugar น้ำตาล น้ำตาลทรายแดงนะคะแล้วก็ น้ำกะทินะคะจากที่นี่นะคะ แล้วก็เกลือนะคะประมาณหนึ่งช้อนชานะคะ เพื่อจะให้รสชาติกลมกล่อมมากขึ้นนะคะเริ่มขั้นตอนแรกเราก็จะมาทำการแกะเปลือกข้าวโพดแล้วเราก็จะเราเราก็จะเก็บ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะกาบข้าวโพดไว้นะคะเพราะว่าเราใช้ในการห่อ ไว้นึ่งนะคะ แล้วแพรจะทำการแกะอันนี้ออกให้หมดนะคะแล้วเรามาดูกันนะคะ แล้วเราก็จะมาทำการหั่นข้าวโพดนะคะ โอ้ ค่ะเมื่อเราได้เราหั่นข้าวโพดเสร็จแล้วนะคะเราก็จะมาตำนะคะในแพรจะตำ บางส่วนค่ะ แล้วก็อีกบางส่วนไว้โรยหน้านะคะอีกส่วนหนึ่งไว้โรยหน้า ให้เป็นชิ้นๆมันจะได้มีเนื้อของ ของข้าวโพดอยู่ด้วยนะคะจะได้อร่อยๆนะคะ ค่ะเพื่อนๆเมื่อตำได้ที่แล้วนะคะแพรจะตำหยาบๆนะคะไม่ตำละเอียดมากนะคะจะประมาณนี้ ประมาณนี้นะคะ แล้วแพรก็จะใส่ เกลือลงไปหนึ่งช้อนชานะคะ แล้วก็น้ำตาลทรายขาวหนึ่ง ช้อนครึ่งนะคะหนึ่งช้อนหน่อยๆไม่ถึงครึ่ง แล้วก็ น้ำตาลทรายแดง เท่ากันนะคะหนึ่ง ช้อนครึ่ง แล้วก็ผสมค่ะ แล้วแพรก็จะมาใส่ แป้งข้าวเหนียวนะคะแป้งข้าวเหนียวถุงสีเขียวนะคะ หนึ่ง สอง แล้วเราค่อยมาผสม น้ำกะทินะคะ กะทิ ลงไป หนึ่ง สอง สาม สี่ เราก็ผสมเลยค่ะแล้วถ้ามันข้นหรือยังไงเราค่อยมาดูกันต่อนะคะ แล้วเราก็ใส่ข้าวโพดที่เหลือของเราเข้าไปเลยนะคะ รู้สึกว่าจะเหลวไปนิดนึงนะคะ เดี๋ยวแพรจะใส่แป้งไปอีกหน่อยนึงนะคะ ใส่ประมาณหนึ่งช้อน หนึ่งช้อนตวง ได้แล้วค่ะ นี่นะคะเพื่อนๆ เราก็จะได้เนื้อแบบนี้นะคะ เราก็จะมาทำการ ห่อนะคะ แพรได้ทำการตั้งน้ำรอไว้แล้วนะคะ แพรก็จะทำกระทง เอ่อ จะบอกว่า <laughs> ครั้งนี้ครั้งแรกนะคะ แพรก็ไม่ไม่ได้เก่งสันทัดเรื่องนี้นะคะ แต่แพรก็คิดว่าน่า น่าจะไม่ยาก นี่นะคะ แล้วเราก็พับ ไม้เสียบ จริงๆต้องเสียบด้านนี้เนาะ ด้านนี้เสียบผิด เดี๋ยวก่อนนะคะ อืม เสียบด้านนี้นะคะ น่าจะโอเค นี่นะคะ แพรทำเป็นอย่างนี้ แล้วเราก็มาทำการใส่ไปเลยค่ะ นี่นะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวแพรจะทำการทำให้หมดให้เสร็จนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ น้ำก็เดือดแล้วนะคะ เดี๋ยวแพรทำการนึ่งเลยค่ะ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีนะคะ นึ่งเลยค่ะ ยี่สิบถึงสามสิบนาทีนะคะ เรามาดูกันนะคะ ขอเช็คหน่อยนะ ตื่นเต้นนะคะ อืม นี่ค่ะ แพร ทำการนึ่งไป ยี่สิบห้า นาทีนะคะเพื่อนๆ สุกแล้วนะคะ เดี๋ยวแพรจะรอให้เขาเย็นก่อน แล้วค่อยมาชิมกันนะคะ
Audio C Ds
เย็นแล้วนะคะ
is
เดี๋ยวแพรจะมาชิมกัน มันยังติดไอ้นี่นะคะ ติดไอ้เปลือกข้าวโพด นี่มาชิมกันเลยนะคะ อืม อืม อร่อยมากเลยจ้ะ แต่มันติดเปลือกนิดหน่อย ไม่รู้เขาใช้ทำอะไร ใช้อะไรทาก่อนที่จะ เพื่อที่จะไม่ให้ ไม่ให้มันติดนะคะ ใครรู้ก็บอกแพรด้วยนะคะ อืม อร่อย หนึบหนึบดีค่ะ อือฮึ อืม อืม รสชาติกำลังดีเลยค่ะ ไม่หวานมาก แล้วก็แบบหนึบหนึบ แต่ว่า คราวหน้าแพรจะลองใช้ข้าวข้าวเหนียวดูนะคะ เพราะวันนี้แพรไม่มีข้าวเหนียว แพรก็เลยมาทำเฉพาะเอาแป้งข้าวเอาแป้งข้าวเหนียวมาทำแทนนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นข้าวเหนียวคงจะ คงจะติดไม่ไม่ติดเอ่อเปลือกข้าวโพดแล้วคงจะมี texture ดีกว่านี้นะคะ สำหรับวันนี้แพรก็ขอลาไปก่อน ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ขอให้เพื่อนๆช่วยกดไลค์ให้แพรด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ